ค่ะท่านผู้ชมคะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไท channel นะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของคุณยายเนานะคะเมื่อวานนี้แอดได้เดินทางไปหา คุณแม่เนานะคะ อยู่ทงหน้านะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะพ่อแห้งเพิ่นจะขอแนวทางจากปู่จานให้นะคะงวดที่ผ่านมาแอดบ่ได้ไปนะคะ พี่น้อง มื้อนี้นะคะเพิ่นสิขอให้พี่น้องคะไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ ว่าวันนี้ปู่จานสิให้ตัวใดนะคะ
เอาเด้อปูเด้อเอาสามตัวเด้อวันนี้
เดียมแล้วบ่มาดอกเราอยาก
ครับ
ข่อยบ่มาให้ก็บ่เอา
มันสิได้ซักเอานะคือ
บ่ได้ซักดอกซ้ำสิซื้อมาให้อยู่
ครับ
ปีใหม่ก่อน
ไปซื้อให้ไหมเนาะอยู่ครับเนาะ
ครบรอบแล้วเพิ่น
ปีใหม่
ครบรอบแล้วเพิ่นสิให้แล้ว
สิให้อยู่ดอก เนาะแม่ เอาพี่น้องคะ
เขาก็บ่ได้พ่อใหญ่หาเขาเครื่องเสียงให้กินไหม <laughs> ขาดได้ไหม
เอิ้นกินเอาแม่นบ่
เอาพ่อใหญ่เอาขนมใส่ให้พ่อใหญ่นะเฒ่าแซ่บขนมเตยเนาะ
โอ
กิน้แล้วพ่อเอ้ยกินอยู่นี่ละเอา
ยำขนมหวาน
เดี๋ยวพ่อเอ้ย
ใส่จานเนี่ยเพิ่นนี่อย่างดีเลย
เฮ้ยทูบเฮา
สีแดงๆอันเด้พ่อ
ทูบแดงนะครับ ครับ
แม่นค่ะ
ขอโชคขอรับเอาไปเอาหยังล่ะมาเสียบแต่แห้งกล้วยมีบ่แต่ถมบ่มีโลกดอก
ที่หนึ่งครับ
วันที่1เนาะ
พฤศจิกายนครับวันที่1พฤศจิกายน
ที่1พฤศจิกา ที่ฮอดแล้วนี่
ขอแขนๆค่ะ คุณพ่อแห้ง
ไก่ปีใหม่แล้วเนาะครับเนาะ
ใกล้สิปีใหม่แล้วเด้อิหยังก็เบิดแล้วเงินก็เบิดแล้ว
เอาเด้ไปค่าแก็บเขาเลยเนาะบัดนี้
คือว่าเอานอนลงเอาอันนั้นเอาทูบก้มลงแม่เอาชัดลงแม่
เดี๋ยวกินหน่อยอยู่
เอาเสียบเพื่อใส่ละพ่อไง
หาหมองเสียบแล้วนะ
เสียบใส่หมองแค้นอย่าสูบได้อยังนั่น
มันสิบ่ใหม่
อันดับตัวนั้นซะก่อนดับเทียนซะก่อน
หาหมองโศบอยู่นะ
คุณ
อ๋อ
ถูกขอรับนะว่าคือใหม่งามแต่ถูกไหม
พ่อแห้ง
เด้อบัดนี้เด้อ
เสียบมองไอติดกับยาสูบนั่นพ่อ
มอดจ้ามอดใช้ยาสูบมัน
มอดซะเทียนตัวนั้นมันสิไหม้อันกระถาง
มอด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 เห็นไหม มอดเทียน
หาหมองเสียบอยู่
โอ้เดี๋ยวเพิ่นสิเสียบ
โอ้ยไปเสียบของจังสันมันจิตเลย นั่นละ
นั่น
เสียข่อยนี่น่ะความฉลาดว่าซ้ำข่อยดอก
<laughs>
เด้
มันเดี๋ยวว่าเห็นขนม
แน่นอนบ่เห็นขนมมาติ
ฮะ
เอากระสัดอยู่นะบัดนี้พี่น้อง
เอาได้ระบาดนี้เว้ย
เอาเลขทูบบ่ครับวันนี้
เลข เอาเลขทูบ
ครับ
อ๋อเรียกถูกแล้วพอไง
เลขทูบก็พอยังนี่ละ
อีแตนข่อยจูบได้เรียกถูกทุกเสียหากวนก็ได้หาศูนย์แล้วพอไง
แต่เก่าก็เคยได้เคยแม่นอยู่เนาะ
มันได้อันก็มันบ่มีหม่องซื้อ
ครับ
แต่เก่าก็เคยได้อยู่เคยให้อยู่
ปกติก็เคยได้เนาะพ่อเนาะ
มันบ่ เรียกไว้หม่องซื้ออีแตนมา60กับ 15อยู่
แต่เก่าก็คือยังเคยให้อยู่
พ่อดับไฟนั่นน่ะนะ เอาใบตองนั้นป้ายๆออกแน่
เรียกอุบลมามีซื้อ เขาบอก
ตัวใดครับ
15กับ60นี่แต่นว่า
บ่ครับผมจะมาเห็นเด็กสองอยู่
กับน้ำท่วมมันบ่มีหม่องไปซื้อมันไปอย่าง
เอาพี่น้องคะสำหรับงวดนี้เนาะคุณพ่อขอวันที่
วันที่1พฤศจิกาที่ฮอดนี่นะแม่นบ่
1 พฤศจิกายนค่ะพี่
ครับ
มันที่เขากับเด็กเด่นพฤศจิกาว่ามันที่
น้อง
นี่ละ
หนึ่งนี่มึงจูดมันกันน่ะ
มันก็น่ะห่วยพี่ยังเห็นได้เหรอ
หมอยากเนาะคนสิให้นี่เนาะ
งวดที่แล้วอันนั้น
จวดจวดเลย
บ่ได้มาเด้
เออบ่
น้อยมาเจ้ามาเจียให้บัด
บ่ได้มาพี่น้องงวดที่แล้วเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้มา
นะคะ
บ่ได้เมืองแล้วคันฝันมาเมืองเด้อเพิ่นตำราคิวขนาดเลย
วันนี้ก็ ฮะ
ไอ้การร้านฝันเห็นยังหัวนั่นว่าอันเลขอันซ้ำตัวเขาอยู่
ค่ะ
107มันว่า
อันที่เพิ่นฝันน่ะ
อันเออตำราอันถือมา
ฝันก็เอาตำราแปลนะบ่ครับเบิ่งในตำราแปลอ๋อ
เออมันก็เป็นตัวเลขเนาะ
เฮาบ่ได้แปลได้มื้อน่ะ
แปลความฝัน
ไม่ได้แปลหยังนะเป็นตัวเลข
อันมีแต่คลิปนายกบอกอันเลขเพิ่นนั่นล่ะ
14มาซื้อ100คูณ100 14 41เนาะ
บ่อ๋อ
นะเขาบ่ซื้อขึ้นเนาะ
ค่ะ แม่นแต้มหนึ่งเนาะแม่เนาะ
มันซื้อ 14 41ตัว 100คูณ
บ่ 15
เนาะ แต้มเดียว
บ่15ชุนมาก่อน
อีแตนว่าบ่มีหม่องซื้ออุบลเนาะเฒ่าเขาให้เครื่องคามได้บ่ซื้อ
แม่น มันเลขมันบ่ได้เต็มเด้
ทั้งบ้านเฮาบืดบ่อยากมันเขาอยู่พุ่น ซื้อไปซื้อ14 41ข่อยก็ได้
โอ้ปูคนเนาะเขียนให้ชัดแท้มื้อนี้
ซื้อไปซื้อ07 06ว้าวเด้
ครับ
เลขหยังนั่นน่ะ
แจ้งชัดเจนเลย
แล้วพ่อใหญ่เราให้หยังง่ายๆเด้
เลข 7
เจ็ดเด้อ
นั่น
โอ้พระเจ้าเขียนให้งามแท้
72บ่คือ 73พ่อใหญ่นี่07บ่พ่อใหญ่ ในตำราของเขา
เสียดายพี่น้องแม่เน่าบอกว่าอันขวัญใจคนจนบ่ได้ซ้ำว่าซั่น
บ่บ่คนบ่ได้บ้านเขา
บ่ได้ ฮอดมาหันก็มีอยู่เลขค่ะบ่เอามีอันหน้าเขาให้ดูหน้า3มาทำ
อยู่ในหน้าสาม
เฮ็ดจั่งใดพี่น้องขอเบิ่งสิได้เบิ่งแหละพี่น้อง มันก็บ่มีขายแล้วบาดนี้
บ่มีขายมันเบิดก่อน
ขนาดไปที่
เนาะ
เลยบ่ได้
18เนาะ
อือ
ยังบ่มีอยู่
16 17 18 สองมื้อปกติแต่ก่อนก็ได้เด้เนาะ
เจ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยตั้งที่20 กว่าก็ได้
ครับ
อืม
บ่เลขออกเจ้ามื้อนี้มื้อรุ่นมาไปเอาโลด
ถ้ารอรุ่นเด้อปูบนไห้ตัวแรกเป็นเด็กเจ็ด
ค่ะ
เจ้าก็บ่ว่าไว้ให้แน่เด้อตาเจ้าก็ว่าแต่เก่าแล้วคือจงไว้อยู่
ถ้ารอรุ่นตัวที่สองตัวที่สาม ตาได้สูตรตำอิดมาบ่บัดนี้
บ่ได้เฮ็ดทันได้เฮ็ดอยู่
เฮ้อพ่อใหญ่
อ๋อบ่ไทยเห็ดเนาะครับเนาะ
เฮ้อพ่อใหญ่แต่
ค้างงานเนาะพ่อเนาะ
ค่างาน
เก่าแล้วคือจงไว้อยู่
ข้างงานอยู่
เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นเฮ็ด
เพราะฉะนั้นมันเบิดเนาะ
ครับ
บ่แม่น
ขนาดซื้อ
ก็
เขาเบิ่ง
ประจำ
เหลืออีกหลายมื้อหรอกนะครับเนาะมื้อนี้ก็เพิ่ง
ยังหลัง
อันนี้นะ เขาเบิ่งคลิปเขาเลยไปหาซื้อ
24 ครับ
เบิดแอดแส
<laughs>
เฮียนอยู่ใกล้ๆน่ะสวมได้ว่า กูสิบอกหลักกากูสิไปเมืองกูยังสอบอยู่แล้วเพิ่นว่าน่ะสวมเมียที่เดือนว่า
ครับ
ค่ะ
แล้วว่าอีหยังบุกูสิไปเมืองได้จ่าเพิ่นว่าคุยกัน
เบิ่งหมายเลขที่
เฮียนละมุมขึ้นไฟมาเฮียนเอาก่อนเนาะยังแต่ต่อ
ฝันเป็นจริงอีตัวนี้
มันว่าอีแม่ก็คือฝัน
ใหม่อยู่แต่ว่าคนละหลังมันบ่แม่
พี่มันก็อยู่รอเฮียนครูข่อยอยู่หลังบ้านั
ม นคนละคนเด้เนาะที่ใหม่นี่เนาะ
คนเอาคนเออ มันแบบไปเฮียนเอาพุ่น
บัดนี้เฮือนหลังนั้นนั่นเลขที่เท่าใดอันผู้ที่ฝันถึงนั่น
มันว่าเกตเก่าคือเกตหยังบุญ
บ่79เอ้าก็เห็นตรงกับปู่จานที่เมื่อกี้นี่เห็น 972
ขอยเงี้ยอีกาถ้าถามอีกาผมถามมาชมนั่นสิหูจักมาชมแล้วหูจักเขาให้ได้ไปเมืองดูเนาะเลขเบิ่งให้น่ะมุมมือมุมขึ้นบ่เลขเขาก็หังก็ออกเนาะ
เออ
ครับ
ข้อยก็บ่ไปเมืองเดี๋ยวเนาะ
อืม
ครับโอ้ยฝันตองหวด
เพิ่นฝันต่องวดบ่จ้ะ
เออมันฝันยังสิเลขกลางคืนยังสิมันฝัน มันก็ไปทำงานจังมือนี่มันฝันจังมือขึ้นยังมือแรงมากกินข้าวแรงซ้ำหาหกโมงมาได้ว่าอีใหญ่เพิ่นว่าคนละฝันว่าไฟเห็นอีจันกีฬามันขึ้นมาว่า
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เฮ้ยนี่เขาก็ออกมาฝันใบแต่ข่อยว่า
ได้79บ่แม่
ว่าน่ะสมมันเก็ดเก่าที่ถามน่ะสมอยู่
บ้านเลขที่ 79
ยังใกล้ๆกัน
แต่ว่าบัดนี้ก็บ่แม่นเฮือนหลังนั้นพี่น้องเป็นเฮือนอีกสองหลังสามหลังที่ใหม่นะคนละ
เฮียนเอานะมันที่เลข8เฮียนเรียนมันที่เลข10 อยู่น้ำกันน่ะ
เจ้าเนาะ ค่ะ ค่ะ
หมู่เก้าอีการว่า9 931บ่นะ
ฝันเป็นจริงเนาะ
930บ่นะฮะอยู่หมู่เก้าอันนั้นตีมันออกไปตัวน่ะมันฝันบอกนะกันบอก
ฝันเป็นจริงอยู่เนาะแม่น้องจากันเนาะ
ฝันแบบฝันเป็นจริงว่ามันว่า
แต่ว่าหากเป็นเฮือนคนละหลังพี่น้องก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละเนาะแม่เนาะ
แกล้งบ่
แจ้งครับแจ้ง
หันจานมาซิดมันทางนี้จังหน่อยเนี่ยจับจานหันมานิดนึง
อ้าว ตรงๆเด้อเจ็ดตังค์
นั่นนี่ตรงๆมันตัวนั่นดิ
ตรงๆอ่ะโอเคบานนี่794เป็นบ่พี่น้องคะ
<laughs>
แต่ว่าแอดมิน
เป็นเด็กปูจานเนี่ย
มันเรียกรถอีจ่าตัวน่ะ
794เด้อพี่น้องเด้อนะคะ
794 749เรียกอีจ่า
มา บัดนี้แอดนั่นเห็นอยู่
มันที่ไปเอานั่นมันที่ไปเอาทะเบียนน่ะ
แอดเห็นอยู่ต้นนี้นะคะท่านผู้ชม
บอกครับ ทะเบียนรถมอไซค์บ่
งดไงมันน่ะดิ
อ๋อเพิ่นเปลี่ยนป้ายใหม่บ่ครับ
มันว่าไปเมืองเด็กเฮ็ดอีจันกีฬาในเด้อเพิ่นว่าโอ้ยมื้ออื่นเช้ายังสิไปเมืองดอกก็ว่าแต่หันเอาฮอดเพราะท่านได้แกล้งก็ไม่เฮียนอันอาวอาดะไฟ
ฝันก่อนที่ไฟสิไหม้บ่เนี่ย
โอ้ยมันฝันจังมื้อนี้เหมือนมื้อแลงมาจังมื้อคืนนี่
ครับ
มื้อนี้มาจังสิก็กินข้าวแลงจังสิอีกสิเป็นมื้อแลง
มาเล่าให้เจ้าฟังก่อน
มันเว้าให้ข้อยฟังอีแม่พันบับไปเมืองเฮียนข้อยฝันเกี่ยวเฮียนอีจันกีฬา
ค่ะ
ฝันว่าไฟมีเฮียนอีจันกีฬายังแต่ต่อมันไปเมืองกันน่ะ
เราจะได้ป่ะเนี่ย
บ้านเลขที่มันฝันว่าไฟเฮียนอีจันกีฬายังแต่ต่อ
ค่ะ
พัดไม่อีดีบ่ครับ
ทั้งนั้น เฮียนอยู่ใกล้ๆน่ะสวมได้ว่า กูสิบอกหลักกากูสิไปเมืองกูยังสอบอยู่แล้วพันว่าน่ะสวมเมียที่เดือนว่า
ครับ
ค่ะ
แล้วว่าอีหยังบุกูสิไปเมืองได้จ่าพันว่าคุยกัน
เบิ่งหมายเลขที่
งั้นน่ะมุมขึ้นมันไฟไหม้เฮียนเอาก่อนเนาะยังแต่ต่อ
ฝันเป็นจริงอีตัวนี้
มันว่าอีแม่ก็คือฝัน
ใหม่อยู่แต่ว่าคนละหลังมันบ่แม่
พี่มันก็อยู่รอเฮียนครูข่อยอยู่หลังบ้านั
ม นคนละคนด้วยเนาะที่ใหม่นี่เนาะ
คนเอาคน มันแบบไปเฮียนเอาพุ่น
บัดนี้เฮือนหลังนั้นนั่นเลขที่เท่าใดอันผู้ที่ฝันถึงนั่น
มันว่าเกตเก่าคือเกตหยังบุ
บ่79เอ้าก็เห็นตรงกับปู่จานที่เมื่อกี้นี่เห็น 972
ขออย่างนี้อีจ่าถามอีจ่าผมถามมาชมจังซี่หูจักมาชมแล้วหูจักเขาให้ได้ไปเมืองดูเนาะเลขเบิ่งให้น่ะมุมมือมุมขึ้นบ่เลขเขาก็ออกเนาะ
เออ
ครับ
ข้อยก็บ่ไปเมืองเดี๋ยวเนาะ
ครับโอ้ยฝันตองหวด
เพิ่นฝันต่องวดบ่อยจ้ะ
มันฝันยังสิเลขกลางคืนยังสิมันฝัน มันก็ไปทำงานแต่งมือนี่มันฝันยังมือคืนยังมือแรงมากินข้าวแรงซ้ำหาหกโมงมาได้ว่าอีใหญ่เพิ่นว่าคนละฝันว่าไฟเห็นอีจันกีฬามันขึ้นมาว่า
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เฮ้ยนี่เขาก็ออกมาฝันใบแต่ข่อยว่า
ได้79บ่แม่
ว่าน่ะสมมันเก็ดเก่าที่ถามน่ะสมอยู่
บ้านเลขที่ 79
ยังใกล้ๆกัน
แต่ว่าบัดนี้ก็บ่แม่นเฮือนหลังนั้นพี่น้องเป็นเฮือนอีกสองหลังสามหลังที่ใหม่นะคนละ
เฮียนเอานะมันที่เลข8เฮียนเรียนมันที่เลข10 อยู่น้ำกันน่ะ
เจ้าเนาะ ค่ะ ค่ะ
หมู่เก้าอีการว่า9 931บ่นะ
ฝันเป็นจริงเนาะ
930บ่นะฮะอยู่โมเก้าอันนั้นตีมันออกไปตัวน่ะมันฝันเนาะมันก็บอก
ฝันเป็นจริงอยู่เนาะแม่น้องจ๋ากันเนาะ
ฝันแบบฝันจริงๆว่ามันว่า
แต่ว่าหากเป็นเฮือนคนละหลังพี่น้องก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละเนาะแม่เนาะ
อีจันกีฬา มันอยู่เที่ยงเฮียนน่ะสม
ชัดเจนไป
ชัดนะครับ ครับเดิมเมื่อกี้จุดธูปได้เป็นเลข794นะครับสำหรับเลขธูปของปู่จาน
งามเลย
บัดนี้พอเฮงมันจะรูปแป้งเด้อครับเด้อเลขงามชัดเจน
เลขงามบ่พ่อ ค่ะท่านผู้ชมนะคะกะหลังจากที่จุดธูปแล้วพ่อว่าเพิ่นสิขอน้ำปู่จานให้อีกนะคะ
ผู้จัดให้อีกก็
ขออีกเนี่ยเด้อปู่เอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะพ่อแห้งกับเจตังก็อยากได้เท่อกันนั่นล่ะ
เอาเด้อปูเด้อหามถึก3ตัวสิเปลี่ยนผ้าผูกแก้วให้ใหม่เด้อ ผ้าผูกแก้วก็เก่าคักแล้ว
มันสิออกว่าล่ะน้ำ
ครับ
เดี๋ยวขอให้ตอนนี้ก่อน
เขาสอนน้ำใส่กระเบนมาหาเจ้าเฮ็ด
ถอดออกใช้ก็ได้ถอดกัน
เอาขาเบิ่งน้ำกันเด็กปูจาน
เอาค่ะท่านผู้ชมตรงบริเวณนี้เนาะพอแห้งถากแล้ว หน่อย มันเด็กอีหยังล่ะพี่น้อง
ซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อ
เอาเลขหาบ่นี่ มีหาสามบ่ เนาะ
เลข3กษัตริย์แต่บัดนี้
ห้า
เลข3เลข5พอมาชัดเลย
พ
3เนี่ยเนาะเขียนจังซี่เนาะ
อแห้งสิรูปแป้งมันบ่ค่ะ
รูปอยู่ให้มัน
เอาให้มันชัดๆจักหน่อยบ่
ชัดๆจักหน่อยกันให้
เพิ่นเขียนให้สักก่อนบ่ค่ะ
เขียนซะก่อน
พ่อแห้งเจ้าเห็นเลขบ่
ยังบ่ทันเห็น
ผมว่ามันชัดเลย
ที่แรกเห็นหาเบิ่งไปเบิ่งมาเขาคือมีเลขสี่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เลข4ตรงไหนเนาะเลข4
<laughs> อยู่มุมซ้าย เป็น34ว่าซั่นเอา34คือ39เนาะบาดนี้
ว่าผมเห็นตัว3หาขึ้นมาก็เห็นรถ งานแดงจริงคือ3หาเนี่ย
เอาทาแป้งก็ได้พ่อเอาเลย พี่น้องแคปหน้าจอแล้วก็ไปเบิ่ง เปรียบเทียบใส่กัน อากาศดีลมดีฝนดี ตัวได้พ่อ แต่ที่แน่ๆลูกเห็นเป็น เบิ่งไปเบิ่งมาเป็น347เดี๋ยวนี้
แม่นบ่
แมน
เอา
ก็ล็อกไปค่ะ เดี๋ยวรอสักก่อนนะคะท่านผู้ชมว่าสิเห็นเป็นตัวใดเนาะ
อืม
จังไดก็มีหาแน่นอน หาแดงจึงคืงเลย
หาถ้าหาสามสามหาไป
ครับ
เอาหมดมาแต่แม่มันใส่หลาย
หายังเนาะปูเนาะ หาในตัวใหญ่ครับ
เอาใส่แป้งเถอะพ่อ มาไป ให้พ่อเบิ่งเลขเห็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ป้าสมาวานทีแต่ก็ไปแห้ง
ว่ามันน่ะยิ้มไปยิ้มไป
ก็ บ้านพ่อดีแล้วกับมันถึงเขา
ฮะ ใส่ตัวใดพอเห็น เห็นบ่คือหมู่แน่นอนหรอกพ่อแห้งนะ ถ้าเห็นเลขแล้วบ่คือหมู่เด้ แต่ว่าเลขพ่อแห้งกับแม่นอยู่เด้เวลาเพิ่นส่องพี่น้อง
มันก็นี่คือยัง
ฮะ นี่หยังพ่อ
มันก็คือยังเด็กเจ็ดเด็กสอง
เด็กสองเหรอครับ <laughs> แต่ว่าผมเห็นหาครับสองอยู่ ครับ
หางธูปมันเด้หางธูปอยู่ในกระป๋อง
นี่สอง
ครับแมน
นี่วะ
โอ้โอ้แมนอยู่คืออยู่พ่อ
แมนครับ
นั่น
แมนอยู่
สองเนี่ย
เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเด็กหาเลยแต่ว่าตัวนี้มันตัวใหญ่เถอะเด้
เป็นสอง
เออ
หามันตัวใหญ่ใหญ่
เออเออ
แดงแดงเลย
เออ
อันที่ว่าแดงเชียงครึ่งนี่เลขหาวะติ
เออ
แดงยังคืงเด็กหา หามาแน่นอน
หามากกับหาสองคนเดียว
ครับว่าหาสองกับหาสาม
52
ครับ
352เนาะ
อ๋อ
ตาเบิ่งเนี่ยกล้องผมเนี่ยผมจะเห็นเด็กสามชัดเลย
153 นั่นนะ ว่ามัน 135บ่แห้งเออไม่เหมือน135
ฮะ จังว่านี่เด้อ
135เขาเป้าเนี่ย
ถ้าเบิ่งในกล่องเนี่ยเลข3จะชัดเลย3อยู่ข้างบนเลข 5ไหมครับ
นี่มันงามบ่ตัวงามบ่
ครับ
เดี๋ยว
สัตว์อยู่พ่อ
ครับ
เลขสองมันสัตว์กว่าหมู่อยู่หัน พี่น้องเห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สองอย่างเนาะบัดนี้เนาะ
หาคู่
ผู้เห็นตัวไหนว่าจับใส่รถจับใส่สองรถ
จับใส่สองเลยแม่นบ่
จับใส่สอง
ผมเห็น
เนี่ย
5กับ2 5
สองห้าบ่ อ่า
กับ3ผมเห็น3 3อยู่ข้างบนเด็ก5
บ่
3 5ก็จะมา2ใช่ไหมครับ
เออ
32เขาก็มีเด้อ ไปเบิ่งเขาก่อนเขาเอามาไว้
3 5ก็มา2
เออ
352บ่
เอา
เกิดแม่มันมาไว้อย่างนี้
ตาไผตามันบุญไผบุญมันเด้อครับเด้อ
มันจะไปเบิ่งมันก็สิ
เบิ่งเอา
ผมเชื่อมันคือเด็กบัตร
มันยังแตนบ่
มดแดงมดแดง
อ๋อ
มันหมดกัดน้ำขาเพิ่น
บ่ได้กัดบ่คือมันบ่ได้กัดมันสิมากัดคนบ่ไปซื่อๆ
อืม
ใช่ล่ะ
เอาแม่ไปเบิ่งให้ดู ตัวใด
มันแป้งท่าบ่ ใส่อาบพระคักเอาขึ้นกันสิเห็นกันสิแม่นอีขึ้นแกง
ครับ
เอาหั่น
เอาได้ปูหวาน
บาทนี่บาทนี่เอา ให้ตัวง่ายๆ
ผักกับบาน
มึง
โอ้
เขียนอย่าเขียนตัวน้อยเพราะไงเขียนตัวใหญ่ๆมันที่1 เดือนพฤศจิกายนนี่เด้
เห็นอยู่มุมสูงพันเนี่ยอยู่มุมสูงเนี่ย
มึงอะไรมัน
แต่ว่ามองด้วยตาเปล่าคือเห็น78เนาะพี่น้อง
งามหันเดียวไป ขึ้นเอามาตัวใหญ่แต่หัน
แม่เห็นบ่
ฮะ
ตัวได้ครับ
ถ้าทำ
ครับ
บาทที่นี่ เป็นหาจ้ะ
นั่นหายังอยู่
5 7 7 5 3 7 3
753 3 อยู่คือเก่า <laughs> ครับ
5 เออมันอยู่ข้างนี่นี่เดี๋ยวเห็นมึงเอาพวกเจ้าตาดีแม่ความขายพวกเจ้า
โอ้
ครับ
ตาดีมึงเอา
เห็นอยู่เลขห้า
นะ
หาอยู่คือเก่าผมเห็นเลย
เห็นอยู่
ครับเลข 3
เห็นบ่ เห็นบ่
ครับสีมาเพิ่มตัวหนึ่งคือเลข4มี4
ให้เป็นค่ะ
มียังอยู่ข้างหลังเด็ก2บ่4 2บ่ ถ้าว่าหา3ผมน่ะเห็นตัวหา3อยู่ชัดๆเจนกว่าหมู่
โอ้ยย่าน 37 หาย
หน้าก็บ่ได้มาหลายมือหลายเว้นเทียงหน้าก็โศกเขาไปตะขีดตมขีดินสวยเมืองช่อง
ขาดติดธุระเนาะยายเนาะ
บ่มีไผมาเนาะแม่เนาะ
ขาดธุระสำคัญอยู่ก็เลยบ่ได้มา บ่ได้มาหาปู่ก็วีคหนึ่งอะเด้นะ
ว่าพ่อใหญ่ไป
สรุปตัวเลขแม่เห็นตัวใด
พอเห็นข้อยว่ามัน352 235ก็ได้มันเป็นอยู่
352นะครับเนาะ352
นั่นมันอยู่แก่ๆนั่น
352 253นะคะท่านผู้ชม
ครับ ผมเห็น 35
พอสิไปเมืองในใบนั่นนำ
ครับ
มันสิออกวันใดแต่ว่าวันที่หนึ่ง
เลขประจำวันบ่ เลขประจำวัน
จำวันคิวอยู่ได้บางหันยังถึง
นะคะสรุปตัวเลขนะคะ เลขธูปนี่794ส่วนตัวเลขของแม่เน่าเห็น
โอ้ ยว่าเพิ่นข่อยเรียกอันนี้น่ะที่นั่นแต่สวมให้ข่อยก็ไม่แต่ตึงได้เลขมากก็ไปเสี่ยงเอาสู้บ่ฝันกูสิกูบ่ฝันกูก็บ่เมืองน่ะเนาะข่อยว่า สู้มาข่อยฝันข่อยสิไปเมืองนี่ป้าว่าหั่นมื้อเช้า
ฮัลโหล ฮัลโหล
352บ่ครับ352 532
532
532
ซื้อกลับไปก็มาแล้ว
ครับ
บ่เป็นหยังดอกจ้ะนะ บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังโอเค
532ถือกูได้ทำคือได้ทำบัดนี้
ครับ
งามคักบัดหยังบาด
ผมเห็น3553ผมเห็นแบบชัดเจนเลย
เพื่อกันข่อยว่า จ้ะ
บ่ซ้อมเครื่องตัดแล้ว
บัดคนเนาะว่าให้เมีย กูว่าไปเฮ็ดก็ได้เด้จ่าปะนะเอา เนื้ออยากเฮ็ดได้ถอดอยาก
เลขธูป794
พูนหดไปพูนเท่าแห้งหดนานพูนเท่า อีกก็เสียอีก
ใช้เงินหลายเนาะ
เสียสองคนเนาะก็มันนั่นเนาะแต่เงินอัน
เงินฌาปนกิจบ่แม่
หมู่บ้าน แต่หมู่บ้านมันก็เบิด700ก็มันก็มี16หมู่บ้านเนาะตายก็เสียเด้
ศพละเท่าใดอะ
บ่ละหาบ่หลายดอก20
ค่ะท่านผู้ชมคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ เลขธูปนะคะ ของปู่จานได้794นะคะ ส่วนซองอยู่ในต้นนะคะ เห็น532ค่ะพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมจับคู่ด้วยค่ะ5335 32 23 79 97นะคะ พี่น้องแล้วก็4994นะคะ4774เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ว่าพี่น้องมักบอชอบบอ เห็นหรือบ่เห็น นะคะ เห็นคือแอดมินกับคุณแม่เน่าบอนะคะ เห็นหรือบ่เห็นจังใดเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบคุณพ่อเฮงแม่เน่านะคะ ขอบคุณแฟนคลับ FC นะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคๆมันๆสุขุสุขคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชมค่ะผู้ใดยังบ่กดติดตามฝากกดติดตามให้แอดเจ๊ตังค์คนภูไท channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ